สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับโจทย์นะครับสอบเข้าม.1 เรื่องเศษส่วน วันนี้โจทย์ที่ครูเปรมนำมาเนี่ยยกมาจาก Pre-test 3เสนนะครับปี 63 ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำโจทย์เรามาดูหลักการกันก่อน ปกติเราเจอวงเล็บอย่างเงี้ยเราจะคิดในวงเล็บก่อนถูกไหมครับ แต่เราสังเกตที่ตัวส่วนด้านล่างครับ มันยังไม่กลายเป็นก้อนเดียวกัน เราจะต้องทำการบวกให้มันกลายเป็นก้อนเดียวกันก่อน ซึ่งมันก็จะเข้าหลักการของการบวกลบเศษส่วนนั่นเองครับอ่ะมาดูกันเลย หลักการนะครับของการบวกลบลองดูนะครับ หลักการบวกลบเศษส่วนครับ หลักการบวกลบเศษส่วนของเราคือการทำตัวส่วนให้เท่ากันนั่นเองครับ ทำตัว ส่วน ให้ เท่ากันโอเคไหมครับเราจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะครับถึงจะบวกลบกันได้ในที่นี้ถ้าเราสังเกตอยู่ครับตรงส่วน1เนี่ยตรง1เนี่ยครับปกติมันจะส่วนด้วย1ใช่ไหมครับเราอยากทำยังไงให้มันกลายเป็น3เราก็ต้องคูณด้วย3แต่เวลาคูณต้องคูณทั้งเศษและส่วนครับในที่นี้ครูเปรมก็จะทำการคูณทั้งเศษและส่วนแบบนี้เลยก็คือคูณ3เข้าไปเห็นไหมครับ ก็จะทำให้ตัวส่วนมันเท่ากันนั่นเองครับ เริ่มเลยตรงนี้ก็เขียนมาเลยครับ7ส่วน9ส่วนด้วย3ส่วน3เห็นไหมครับมันกลายเป็น3ส่วน3และบวกด้วย4ส่วน3แบบนี้ จากนั้นเราก็จะสังเกตเห็นว่ามันจะบวกกันได้แล้วถูกไหมครับก็จะกลายเป็น1บวกกับ วงเล็บ7ส่วน9แป๊บนึงนะครับขออนุญาต1บวกกับ7ส่วน9หารด้วย7ส่วน3นั่นเองครับก็คือเราบวกเศษส่วนเข้ามาเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับเราบวกเศษส่วนเข้ามาเรียบร้อยแล้วเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมตัวส่วนเท่ากันบวกกันเอาตัวบนบวกกันจะได้กลายเป็น7ส่วน3แบบนี้โอเคไหมครับขออนุญาตแบ่งนะครับพื้นที่ไม่พอนะครับแบ่ง จากนั้นนะครับเราก็จะสังเกตเห็นว่า มันเขียนในรูปอย่างง่ายให้นักเรียนเห็นภาพมากที่สุดคืออย่างนี้ครับกลายเป็น7ส่วน9หารด้วย7ส่วน3แบบนี้ครับเห็นไหมครับวงเล็บของเราจากนั้นที่เราท่องกันนะครับการหารเศษส่วนคือเปลี่ยนจากหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนั่นเองครับเริ่มเลยตรงนี้1ยังไม่ได้ยุ่งกับมันก็เขียนมันมาปกติครับตรงนี้7ส่วน9ยังไม่ได้ยุ่งกับมันเขียนมาปกติครับเจอละเห็นไหมเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนจาก7ส่วน3เปลี่ยนกลายเป็น3ส่วน7แบบนี้เลยครับเห็นไหมครับกลายเป็น3ส่วน7จากนั้นเราสังเกตเห็นไหมครับ เวลาตัดเราตัดตัวบนกับตัวล่างในกรณีการคูณแบบนี้เราสามารถตัด7กับ7ได้เห็นไหมครับมันก็จะเหลือกลายเป็น1บวกกับ เศษ3ส่วน9แบบนี้จากนั้นเราสังเกตดูที่เศษ3ส่วน9ครับเราสามารถตัดเป็นอย่างต่ำได้ถูกไหมครับโดยตัดโดยแม่3 3 1 3 3 3 9มันก็จะกลายเป็น 1บวกกับเศษ1ส่วน3เด็กๆก็สังเกตครับ1บวกกับเศษ1ส่วน3อ่ะพื้นที่ไม่พอขออนุญาตย่อมาทางซ้ายตรงนี้นิดนึงนะครับโอเค ขออนุญาตปรับขนาดนิดนึงนะครับ พอเราเป็นอย่างนี้เสร็จปั๊บครับนักเรียนก็ทำการบวกกันเลยครับใช้หลักการเดิมเลยครับคือทำตัวส่วนให้เท่ากันตัวนี้เราก็สามารถคูณ3เข้าทั้งเศษและส่วนแบบนี้ครับ มันก็จะกลายเป็น3ส่วน3บวก1ส่วน3คำตอบของข้อนี้ก็จะกลายเป็นอะไรเอ่ย ขออนุญาตนะครับเขียนให้เห็นชัดปั๊บตรงนี้ตัดแบ่ง3ส่วน3บวก1ส่วน3ของเราก็จะกลายเป็นเท่ากับ4ส่วน3นั่นเองครับซึ่งก็จะตรงกับช้อยข้อที่4นั่นเอง เห็นไหมครับตรงกับช้อยข้อที่4เห็นไหมข้อสอบไม่ได้ยากเลยนะครับแค่1หลักการบวกลบเศษส่วนหนูต้องทำไงครับทำตัวส่วนให้เท่ากัน2หลักการหารเศษส่วนครับเปลี่ยนจากหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนแค่นั้นเองเห็นไหมครับข้อนี้ชิวๆเลยไม่ได้ยากเลยใช่ไหมครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย